สวัสดีค่ะ เพื่อนช้างสายกินทุกท่าน วันนี้พี่ช้างนะคะ ได้หมึกกระดองสดๆตัวพอดีคำมาจากตลาดค่ะ เลยจะชวนทุกคนมาทำต้มยำตะไคร้หมึกกระดอง จัดเต็มเครื่องสมุนไพรแล้วก็เห็ดฟางค่ะ ได้ซดน้ำซุปร้อนๆกับหมึกกระดองพอดีคำแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าฟินจ้า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนำเห็ดฟางมาหั่นครึ่งค่ะ จากนั้นก็นำตะไคร้ประมาณสิบต้นมาซอยบางๆ เมื่อเสร็จแล้วก็นำหมึกกระดองหนึ่งกิโลมาหั่นเอาตาหมึกออกนะคะ แล้วก็อย่าลืมผ่าท้องหมึกด้วยค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ใส่ตะไคร้ซอยที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยหอมแดงซอยห้าลูก แล้วก็ใส่หมึกกระดองลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกสดที่เราโขลกละเอียดแล้วสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดฟางที่หั่นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็บีบน้ำมะนาว สองถึงสาม ลูกเพิ่มความเปรี้ยวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบกระเพราลงไป คนส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนการทำมีแค่นี้เลยค่ะ จัดใส่ชามแล้วก็โรยพริกซอยลงไป แค่นี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ กับเมนูต้มยำตะไคร้หมึกกระดอง น้ำซุปต้มยำหอมตะไคร้เปรี้ยวแซ่บถูกปากกับหมึกกระดองตัวพอดีคำทานง่ายทำก็ง่ายแบบนี้อีกต้องลองทำทานกันแล้วนะคะ เพื่อนช้างสายกินทุกท่านนะคะ สามารถติดตามความอร่อยได้ที่แฟนเพจพี่ช้างรีวิว